มากินร้านฟู่ปิงกัน ใครเป็นชาไทย lover เรียนเชิญเลย ร้านน้องใหม่มาแรง ที่อร่อยจนอยากให้เป็นร้านดังเลยจ้า ชาไทย Slurpee เขาเข้มข้น สมศักดิ์ศรีชาใต้มากๆ นี่ เนียนๆแบบนี้ อืม ตื่นเลย สดชื่นฟุดๆ ใครต้องติวหนังสือตอนดึกๆ แก้วนี้เหมาะเลย กรานิต้าชาไทยปักใต้ feel เกล็ดน้ำแข็ง มีความบิงซู อันนี้เราชอบมาก หอมเข้ม หวานน้อย ร้อยจริงพี่บ่าว ใครที่อยากกินโอเอ๋วไม่ต้องไปไกลถึงภูเก็ตแล้วจ้า นี่ครับ โอเอ๋วลำไยภูเขาไฟ เครื่องเขาอย่างแน่น ทั้งลำไย ทั้งบุก ทั้งเฉาก๊วย อืม มันนึบหนับนุบนิบไปหมด เรียกว่าตักตรงไหนก็เจอ ให้เยอะสะใจมาก ใครชอบอะไรเปรี้ยวๆ fresh fresh ต้องเมนูนี้ โอเอ๋ว honey lemon มีลิ้นจี่เยลลี่เปรี้ยวๆ นึบๆ แล้วก็บุกก้อนเบอร์เรอร์บลาทีเด็ดเขามี honey lemon ไว้เติมความเปรี้ยว เพิ่มความสดชื่นขึ้นไปอีก เราสั่งโกโก้กลับบ้านไปหนึ่ง เขาก็ให้มาเป็นกระป๋องแบบนี้ น่ารักมากเลย พิกัดจุฬาซอยสามถนนบรรทัดทอง เปิดเที่ยงเที่ยงไปจนเกือบเที่ยงคืนนู่นแน่ ใครหาร้านชาไทยเข้มๆ หวานน้อยๆ แถมปิดดึก ได้ลองร้านนี้แล้วก็ถูกใจแน่นอน